ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ขอ ขอ ขอทางนิดนึง ขับดีๆนะหมามาอยู่ด้วยไบค์ครั้งเนี้ย ขับดีๆนะ ครอบครัวอยู่ครบนะไป
ขับรถดีๆนะ ระวังรถนะคะระวังรถ
ถอยหลังถอยหลัง
ครับครับ
เปิดแฟลชได้หน่อย <laughs> อ่ะมืด โอ้ยถอยหลังได้แล้วเว้ยถอยหลังได้แล้ว <laughs> ซาบซึ้งใจมากไบค์ขับรถเป็น เฮ้ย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 